Hi, welcome back to my YouTube channel. สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งครับทุกคน วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมการเดินทางแห่งอนาคตที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆ นั่นก็คือ Airship Wonder ปี 2025 ครับ ถ้าคุณนึกถึงเรือเหาะแบบเก่าๆที่เคยเห็นในหนังหรืองานกีฬาให้ลืมภาพเหล่านั้นไปได้เลยเพราะเจ้านี่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ นี่คือเรือเหาะยุคใหม่ที่ถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัย เต็มไปด้วยเทคโนโลยีความหรูหราและความเนียบที่แทบไม่น่าเชื่อว่าเรากำลังพูดถึง เรือเหาะอยู่จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกมุม ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในการใช้งานและที่สำคัญราคาของมันด้วยครับ มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเลย รูปลักษณ์ภายนอก Airship Wonder ตัวนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นนะครับ โครงสร้างภายนอกทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่แข็งแรง มันวาวสะท้อนแสงแดดดูมีความ futuristic แบบสุดๆ เส้นสายรอบลำเรือเรียบลื่น และดูไฮเทคปลายหัวเรียวยาวช่วยลดแรงต้านอากาศ ขณะที่ท้ายลำเรือเป็นรูปทรงโค้งที่ผสมผสานกับฟินแบบไร้รอยต่อทำให้มันดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟสักเรื่องหนึ่ง สิ่งที่เจ๋งมากคือแถบไฟ LED รอบลำเรือที่สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนลวดลาย หรือแสดงโลโก้ได้ตามใจเจ้าของเลยครับสำหรับใครที่ใช้เชิงพาณิชย์หรือรีสอร์ทหรูๆบอกเลยว่ามีลูกเล่นให้เล่นเพียบ เวลาเจ้านี่ลอยอยู่บนฟ้ามันคือภาพที่คุณต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายทันที และถึงแม้จะจอดอยู่เฉยๆบนแท่นจอดมันก็ยังดูอลังการมากขนาดยาวกว่า 120 เมตร ระบบขับเคลื่อนถูกฝังไว้กับโครงสร้างลำเรือแบบกลืนไปกับตัวเรือ ใบพัดสามารถปรับทิศทางการหมุนได้ทำให้มันบินขึ้นลงในแนวตั้งได้แบบเฮลิคอปเตอร์ แต่ที่เหนือกว่าคือเสียงที่แทบไม่มีเลยครับ เข้ามาดูด้านในกันบ้าง ถ้าด้านนอกว่าหรูแล้วข้างในคือระดับโรงแรม 5 ดาวบนฟ้าเลยครับ แล้วไม่ใช่โรงแรมเล็กๆด้วยนะมันกว้างมากจัด layout ได้หลากหลายสุดๆ จะเป็นเลานอ แบบเปิด ห้องอาหาร ห้องนอนส่วนตัว บาร์ หรือแม้แต่สปาส่วนตัวก็ได้ครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดมีห้องนวดและ oxygen therapy บนเรือเหาะด้วย วัสดุภายในไม่ธรรมดาเลยเบาะหนังแท้จากอิตาลีไม้แท้แผงควบคุมแบบสัมผัสผนังกระจกที่ปรับแสงได้ด้วยเสียง มีหน้าต่างแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ ที่มองออกไปเห็นวิวรอบโลกแบบ 360 องศา ระบบเทคโนโลยีในลำเรือก็จัดเต็มมากครับ มีอินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูง ระบบผู้ช่วยอัจฉริยะควบคุมด้วยเสียง ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซน และที่ผมชอบมากคือระบบจัดเก็บไวน์และยาแบบควบคุมอุณหภูมิ และไฮไลท์อีกอย่างคือสวนลอยฟ้า ขนาดเล็กให้ผู้โดยสารเดินเล่นได้ด้วยครับ พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพการบินหลายคนอาจคิดว่า ก็เรือเหาะจะเร็วได้แค่ไหนกัน แต่ Airship Wonder ตัวนี้ทำให้ทุกคนต้องเปลี่ยนความคิด มันใช้ระบบไฮบริด คือผสมระหว่างเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์ ผิวลำเรือด้านนอกมีแผ่นโซลาร์เซลล์บางพิเศษฝังอยู่ ช่วยจ่ายไฟให้ระบบต่างๆ และชาร์จแบตไปในตัวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากแทบไม่มีมลพิษเลย ความเร็วล่องอยู่ที่ประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วในระดับเรือเหาะแต่สิ่งที่เน้นจริงๆ คือความนุ่มนวลและการเดินทางที่มีสไตล์มันสามารถบินขึ้นลงแนวดิ่งได้ ไม่ต้องใช้รันเวย์และบินได้ต่ำกว่าระดับของเครื่องบินพาณิชย์ทำให้มองเห็นวิวได้ชัดเจนเหมาะมากสำหรับการเดินทางเชิงท่องเที่ยว ระยะทางบินต่อการเติมเชื้อเพลิง 1 ครั้ง อยู่ที่ประมาณ 1,600 กิโลเมตร และถ้าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมด้วยก็ยืดออกไปได้อีก ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับระบบขับเคลื่อนแบบนี้ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะ Airship Wonder มีระบบนำทางซ้ำซ้อน AI นักบินสำรองระบบป้องกันแรงดันระบบแยกส่วนลำตัวในกรณีฉุกเฉิน และที่เจ๋งสุดคือระบบร่มชูชีพสำหรับลำเรือ ในกรณีเกิดเหตุร้ายแรงมันสามารถลอยลงอย่างช้าๆได้แบบปลอดภัยมากๆครับ มาถึงคำถามสำคัญ แล้วมันราคาเท่าไหร่ เริ่มต้นที่ประมาณ 1,600 ล้านบาทครับ ใช่ครับคุณไม่ได้หูฝาดสำหรับรุ่นพื้นฐานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้ว และถ้าคุณต้องการปรับแต่งพิเศษ เช่นเพิ่มห้องสปาโรงหนังหรือห้องประชุมส่วนตัวราคาก็สามารถพุ่งไปถึง 2,400 ล้านบาทได้เลยครับขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือก แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้ มันถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเดินทางแบบ high-end จริงๆ เช่นรีสอร์ทระดับโลก นักธุรกิจระดับมหาเศรษฐี หรือผู้ที่ต้องการเรือเหาะส่วนตัวแบบหรูหรา แต่ข่าวดีคือมีแผนจะปล่อยเวอร์ชั่นเชิงพาณิชย์ในอนาคต ที่อาจจะถูกลงและให้บริการในลักษณะล่องลอยท้องฟ้า เหมือนล่องเรือสำราญแต่บนอากาศโดยเฉพาะตามเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือเมืองศิลปะต่างๆ ตอนนี้ยอดจองรุ่นแรกเต็มแล้ว 10 ลำ และคาดว่าจะเริ่มส่งมอบได้ภายในสิ้นปี 2025 ส่วนใครที่อยากเช่าเพื่อใช้งานระยะสั้นก็มีแพ็กเกจให้เลือก แต่ราคาก็ยังแรงอยู่ในหลักหลายสิบล้านต่อเดือนครับ โดยรวมแล้ว Airship Wonder คือการรวมเอานวัตกรรมเทคโนโลยีความหรูหราและความยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกันในระดับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือ ประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ใครที่ชอบการเดินทางแบบใหม่ๆ หรืออยากสัมผัสอะไรที่ล้ำเกินยุค ผมว่าคุณควรจับตามองสิ่งนี้ไว้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับว่าคุณคิดยังไงกับเจ้า Airship Wonder ถ้าคุณมีงบถึงจะกล้าซื้อไหมหรืออยากไปลองบินสักครั้งในชีวิต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วอย่าลืมเงยหน้ามองฟ้าเพราะวันหนึ่งคุณอาจได้เห็นสิ่งนี้ลอยผ่านไปก็ได้